รองผู้ว่าฉะเชิงเทราครับประชุมคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับจังหวัดฉะเชิงเทราครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสรายุทธแก้วกุลปรีชารองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการบริการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับจังหวัดฉะเชิงเทราครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อพิจารณาอนุมัติโครงการขอรับการสนับสนุนเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีและได้นำเสนอโครงการที่สมาชิกยื่นเสนอขอรับการสนับสนุนเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้คณะอนุกรรมการบริการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดฉะเชิงเทราได้พิจารณาและอนุมัติโครงการรวม สิบเอ็ด โครงการด้วยกันนะครับซึ่งก็ประกอบด้วยอำเภอพนมสารคาม สอง โครงการเป็นจำนวนเงิน สามแสนสามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทอำเภอบางคล้า หนึ่ง โครงการเป็นเงิน สองแสน บาทและที่อำเภอเมือง แปด โครงการเป็นเงิน หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทและการพิจารณาโครงการของสมาชิกที่ยื่นขอเงินอุดหนุนด้วยนะครับอีก สาม โครงการรวมเป็นเงิน สองแสนหกหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทด้วยครับ